งั้นเราก็ลง
มันลงมันลงตัวโกดังเด้อสี่ตัวเต็ม
เออมีทางนี้
Watch out!
อ๋อไอ้นี่เดือดกัน
แม่นายนาอันนาพี่ปูเลย
แมน
หน้าใครนะหน้าใครว่าขอปืนสักบอกหน่อยโอ้ my god อ๋อ
น้องหนึ่ง
Watch out!
ไหนนอก
ไป
ข้างนั้น
ไปก่อน
ใช่
ชาร์จอะ
สวยพี่ต้อมมีอีกสองตัวในโกดัง อยู่อยู่มุมซ้ายเลย
ไป
อยู่ทางผีก็มีเด้อระวังเด้อ
มันวิ่งออกมันวิ่งออก
I need a weapon.
ดักขวามือเราเฮ้ย ขอลูกซองหน่อย
อ๋อขึ้นแลนต่ำกระจก
ขอลูกซองหน่อย
Marked a location.
เอามามาทุบเอง
ขวามาขวามา ขอลูกซองหน่อยเธอ
เอามาแม่
drop แม่ drop แม่
เอาเอา
ลูกซองไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เอาไว้โอ้ไม่ต้องละเล่นลูกซองต่อไปลูก ขวาพี่ปูระวังหลัง พี่ต้อมมาเอายากับผมพี่ต้อม
ฮะไหน
มียาข้างหลังข้างหลัง
Watch out!
มีมีนี่นะปืน ยู เอ็ม พี เอ้ยไม่ใช่ทอมสัน
มันบ่หายมันซ่อมมึง
นี่ไงหน้าพี่ต้อม
ตายแล้ว
อืมแม่งไม่น็อก
เออมึงจะยิงกูเด้ออุ้ยทางผีก็มี
Watch out! Marked a location.
ทางนี้วะหันนี่
มันอยู่นี่
Watch out!
ข้างในตัวหนึ่งมีขาก็แปะด้วยพี่ มีมีมีพี่มาแบกกับผม
ไม่ไม่เอาเลย
นี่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 เธอเอายาเอามันมันอยู่หลังคอนซ้ายมือพี่
Marked a location.
เมื่อกี้มันปาระเบิดมาจากทางในข้างในนะ
Watch out!
เจ็ดเค
ยาวเว้นหน้าเรา
หนักพี่ข้างในอีกตัวหนึ่งอะข้างหลังข้างหลังชูพี่ต้อมเลย
เอออุ้ย
อืม
สวยเป็นสวยโอ้โหมันตายยากตายเย็นแบบนี้วะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเป็น
นี่อย่างแรงสวนมันซื่อๆกระแต
โอ้โห
แม่งสามโคตรไวเลย
อ๋อ
พี่ต้อมขวามา
เอายังสุดแบบ เอายังมันคือนางเอ๋ยขึ้นรถ
เป็นเป็น มาพี่เป็น พี่ต้องรับเป็นเอา โดนอีกแล้ว
โจ๊ก
โอ้ my god จะล้มบ่อยขนาดนี้ไปตายเหอะนะเลย
เอา
เอาบอกว่ามันคือนางเอ๋ย
เอาบอกว่ามันคือนางเอ๋ย
ซื่อ
ขึ้นรถ
ฮะ
ๆที่เราตำต้นไม้กันนั่ง
ต้นไม้กัน
คิดภาพไม่ทัน สงสัยไปคิดภาพการตายไม่ทัน หน้าต่างไหนพี่
หน้าต่างนี่เลย
Marked a location.
นี่เชี่ย ตายเลย
เดี๋ยวบ้านนู้นนะเป็น
Marked a location.
โอเคพี่มันใส่กันอยู่กับพี่เนี่ย น่าจะดันไปบ้านล่าง
ยังไม่เห็นตัวเลยเดี๋ยวพี่ซุ่มดูก่อน
นี่นี่สโมคขึ้นตรงนี้
Watch out!
มันชุบกันเหรอ
นั่นเนี่ยนี่
เข้าบ้านซ้ายเป็นหนึ่งตัวพี่ต้อม บ้านนู้น
Watch out!
อยู่ข้างบนสุดเลยอยู่บนหลังคา
เจ็บจัดเลยอะ
มันยิงไอตัวอยู่บ้านหลังนู้นอยู่
เธอคือเห็นปะโป๊ปะเนี่ย
ฮะ
โป๊ปะเนี่ย
เอาขึ้นสูงก็เห็น เอาหัวมันทะเลทะเล
ไม่ ความหมายคือทำไมเธอถึงรู้ว่ามันในนั้น ยิงฝั่งนู้น
เอาเขามันหันไปฝั่งนู้นแล้วก็มัน
พี่ต้อมยิงตัวไหนครับ
ตัวนี้
Marked a location.
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ตายแล้วเหรอ
มีปะ ตายเลยเหรอ
ใช่ครับมันโดนระเบิดพี่มั้งเห็นกล่องเขียวขึ้น
เป็นมีเท้าด้วยเป็น
ฝั่งซ้ายพี่
Watch out!
ข้างล่างนู้น สวยครับ พี่ต้อมหน้าผม
Watch out!
ไปเลยไปนะ
อีกตัวหนึ่งหลังต้นไม้
Watch out!
ตายแล้วครับตายแล้ว
ตายเลย
ตายเลยครับผมแสดงว่ามันซุ่มอยู่บ้านเห็ดนานแล้วเนี่ย พี่ต้อมหน้าผม
Watch out!
จริงไหมใช่ไหม
อุ้ย โอ้โห
Watch out!
เล่นขอบกันนี่หว่า เต็มเลยพี่ต้อม สามตัวเลยเนี่ย
มันอยู่กลุ่มใหม่
สามตัวเลยอ่ะพี่ต้อม ซ้ายขึ้นมาแล้วพี่ สวยครับ ข้างหน้าพี่สองตัวนะ มันวนหลังพี่ละ ตัวเดียวพี่ต้อม หน่อยเดียว
อีกนิดเดียว
เลือดน้อย
อีกตัวเดียว
เดียว
เออคืออะไร